สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการปรับ ท่านั่งท่านอนแล้วก็ท่า นอนแบบ Zero G แล้วก็ท่าล็อกแบบ โยกนะครับแบบไกวนะครับ ของเก้าอี้นวด makoto รุ่น Zone นะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูปุ่มนี้นะครับคำว่า back ตรงนิ้วผมนะครับจะมีลูกศรนะครับชี้ขึ้นนะครับแล้วก็มีลูกศรชี้ลง ถ้าลูกศรชี้ขึ้นก็คือปรับนะครับให้เก้าอี้นั่งนะครับ และเราเลือกองศานะครับของการเอนได้สมมติเราชอบองศานี้เราปล่อย นะครับระบบการเอนก็จะหยุดเลยนะครับเราอยากนอนนะครับเรากดค้างนะครับต้องกดค้างเก้าอี้ก็จะนอนไปเรื่อยๆและเราก็เลือกเองว่าเราอยาก ให้หยุดเมื่อไหร่เราก็ปล่อย นะครับเก้าอี้ก็จะหยุดนะครับส่วนปุ่ม Zero G นี้ผมเคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่ง Zero G นี้จะเป็นท่านั่งลดแรงกดทับของกล้ามเนื้อเป็นการปรับท่านอนแบบ auto เลยเรากดได้เลยครับกดปล่อยนะครับกดปล่อยเห็นไหมครับมันก็จะยกขึ้น นะครับมีสาม step ครับเป็นแบบ auto เลยนะครับเรากดไปเรื่อย นะครับระบบมันก็จะปรับของมันเองไปเรื่อยเราก็เลือกเองเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมากดตัวเนี้ยค้างไว้ตลอดเราสามารถปรับตัวเนี้ย นะครับเป็น auto ไปเลยนะครับส่วนปุ่มล็อกนะครับปุ่มล็อกเราต้องกดค้างนะครับ กดค้างปุ๊บระบบนะครับก็จะทำการโยก นะครับเก้าอี้มันก็จะโยกช้าๆนะครับสามารถใช้ได้กับทุกโปรแกรม นะครับตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันพิเศษเหมือนเรานอนเปลครับค่อยๆโยกให้เราเคลิบเคลิ้มให้เราผ่อนคลายได้เต็มที่ นะครับแต่ถ้าเราไม่เอาเราต้องกดหยุดนะกดค้างนะครับ กดค้างไว้นะครับทริคการใช้ง่ายๆนะครับสังเกตนะครับในตัวสี่เหลี่ยมนี้ ถ้าปุ่มฝั่งซ้าย นะครับนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยตามรูปนี้ฝั่งซ้ายเรากดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยนะครับแต่ถ้าฝั่งขวา กับฝั่งขวาเนี่ยของแต่ละโหมด เราต้องกดค้างนะครับ นะครับระบบถึงจะทำงานนะครับ ลองเปิดลองปิดลองเลือกลองใช้ดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ